เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนจบเป็นวิศวกรใหม่
ครับ
อืม
ๆทำงานอยู่สถานที่ที่หนึ่งแถวแถวแถวที่มีราชการรวมกันอยู่เยอะ
อ่า
แจ้งวัฒนะ
ๆ
แนน
นะอ่ะ
ระบุอีกแล้วเออ
ก็นึกว่าให้ทายคำ
เออไอ้นี่นี่จะเป็นกูเป็น Google Map เหรอ
เออไป
<laughs> ก็เป็นวิศวะของ
อ่า
สถานที่หนึ่งในนั้นอ่าแล้วคือด้วยความที่เป็นวิศวะค่ะ
สถานที่หนึ่ง
มันจะต้องมีงานที่มันไม่เสร็จบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ทำงานหนัก
มันก็เหมือนกับแรกๆเราก็ยังกลับตรงเวลาอยู่หมายถึงว่าเพื่อนยังกลับตรงเวลาอยู่ค่ะ
อืม ครับ
แต่พอมันมีงานค้างปุ๊บ เพื่อนอ่ะเริ่มสงสัยอยู่แล้ว ว่าทำไมถึงเวลาห้าโมงปุ๊บ ทุกคนแบบรีบเก็บของแล้วก็ไปไปกลับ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 ไม่มีใครเคยอยู่โอเลยสักตลอดแบบระยะเวลาแบบสามสี่เดือนที่มันทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เลิกปุ๊บกลับปั๊บ
ใช่
โล่ง
ทุกคนก็คิดอ่ะเพื่อนเอาก็เลยคิดว่า อ๋อ คงเป็นสไตล์ของที่นั่น
อ่าเขาเขาเจอที่นี่
อ่า ประมาณนั้น
อ่า
มันก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่มันเป็นงานค้างเพราะวิศวะเขาจะต้องแบบซ่อมเสริมอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็บอกว่าพี่กลับกันก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวผมกลับทีหลัง
อืม
ทุกคนก็หันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วก็บอกว่าแน่นะ
อ่า
คือสื่อสารว่าว่าแน่นะ กลับเถอะอย่าอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอกไม่เป็นไรพี่อีกนิดเดียวมันก็จะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะถ้ามึงตัดสินใจอย่างนั้น ก็เคารพการตัดสินใจของมึงนะ
อืม
อืม
ใช้คำพูดดูดีมาก
อ่า
พี่เขากลับกันหมดเหลือ
ไม่อธิบายด้วย
ใช่เหลือมันอยู่คนเดียว
แล้วแต่เลยเออ
ในเมื่อเรามอบทางเลือกที่ดีสุดให้แล้วคุณไม่เลือก
ครับอืม
ก็มันก็ซ่อมไป แล้วอยู่ดีมันก็เหมือนบอกว่ามันบอกว่า พอเราเพ่งสายตามากๆแล้วตามันล้าค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็วูบวูบหลับ เหมือนแบบเหมือนเคลิ้มไปแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
สะดุ้งตื่นอีกที คือมีคนมาเขย่าเก้าอี้ที่มันนั่ง
อืม
แล้วมันก็แบบสงสัยคงแบบใครมาแกล้งหรือมาปลุกให้ตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดแบบประมาณนั้น
อืม
ก็เอาโอเคจะได้กลับบ้าน ก็เลยเก็บของแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำค่ะ แต่ว่าห้องน้ำห้องน้ำชายอะค่ะ ข้างหน้าห้องมันล็อกกุญแจ
ครับ
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำหญิงแทน
อืม
ซึ่งพอไปเข้าห้องน้ำหญิงปุ๊บ มันก็เข้าห้องแรกเลย เพราะมันกลัวว่าถ้าเข้าไปลึกเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเข้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอมันเข้าปุ๊บ ตอนจะออกอะประตูมันมันเปิดไม่ออกค่ะ
เอา
แต่ว่ามันเห็นคือช่องข้างล่างอะค่ะ
ค่ะ
มันเห็นว่ามีผู้หญิงอะเดินเข้ามา
อ่า
มันก็เลยตะโกนว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ประตูมันเปิดไม่ออกก่อนมันน่าจะล็อกจากข้างนอกหรืออะไรของมันก็โวยโวยวายของมันไป สักพักนึงมีเสียงประตูดังปัง
อืม
แล้วก็มันก็ประตูเปิดออกปุ๊บ ก็เป็นจังหวะที่มันกำลังจะเดินออกไปอะค่ะ แล้วมันก็เห็นหลังผู้หญิงไวๆเดินเข้าไปในห้องน้ำห้องข้างๆ
อืม
มันก็เลยแบบแกล้งๆไปล้างมือแล้วก็ขอบคุณเขา เพราะว่าก็อายด้วยเพราะว่าที่มันเป็นห้องน้ำหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คิดว่าเป็นโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็รอรออยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ รอว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เพราะว่าจะได้ขอบคุณแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันนานนานแบบสักพักนึงจนมันเริ่มเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นลมในห้องน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเคาะขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผู้หญิงไม่ตอบค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเสียงประตูเปิดแอบ
อืม
ค่อยๆเปิดแบบสโลว์มันบอกเป็นผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาแล้วก็ยิ้มให้หนึ่งที
อืม
แต่ที่มันช็อกคือ พอเดินออกมามันจะต้องเจอกระจกถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
คือมันเห็นร่างผู้หญิงคนนี้ยังอยู่
อืม
แต่กระจกมีมันอยู่คนเดียว
เอา
มันก็
ผู้หญิงไม่มีเงาในกระจก
ใช่ คือมันยังเห็นร่างอยู่เลยเห็นแบบยืนล้างมืออยู่ข้างๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
มันบอกว่าสวยด้วย
เอา
ประเด็นคือสวยด้วยมันบอก
สวยเลยเป็นที่จดจำ
แล้วก็แค่นั้นคือมันยังช็อกไม่พอ
ค่ะ
มันช็อกไม่พอตรงที่หันมามองมัน
อืม
แล้วเหมือนกับกำลังจะ วิ่งหรือเดินหรือเข้ามาหามันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดันวิ่ง ตัดบทไปก่อน
อืม
อืม
พอวิ่งไปชนอ่าวิ่งไปชนกับพี่ยามอีกคนนึง เป็นพี่ยามรปภที่เขาอาจจะมาสำรวจตึกแล้วปิดฟงปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ไล่ปิดไฟอยู่อีนี่ออกมาก็วิ่งชนแล้วก็แบบโวยวายเลยว่าผมกลัวผีครับพี่พี่พี่ผมเจอผีหลอก ก็ไม่เป็นไรเขาเจอกันบ่อยน้องที่เนี่ย
เอ้า
น้องเนี่ยยังเจอน้อยนะ
อืม
เออ
บางคนนี่เจอแบบวิ่งเข้ามาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนนี่เจอแบบล้มพับเป็นลมล้มหมดสติอยู่ตรงนั้นเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
อืม
นี่มันก็แบบพี่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะขอผมเก็บของก่อนเดี๋ยวลงไปพร้อมพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็ค่อยเก็บของมันบอกว่าตอนมันเก็บของอ่ะมันมองพี่ยามอยู่ตลอดมันไม่ได้มองของตัวเองเลย
อืม
มันก็รวบทั้งหมดลงแล้วมันก็แบบมองยามอยู่อย่างเงี้ยยามเขาก็เดินไล่แบบไล่ปิดไฟสบายใจเลยค่ะ ไล่ปิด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 อ่าน้องไปยังไปพี่ผมพร้อมแล้ว เขาก็ระหว่างทางที่ทางลงอะค่ะ มันเป็นตึกสี่ชั้น
ครับ
ซึ่งมันอะไม่มีลิฟต์ มันจะต้องเดินลงบันไดใช่ไหมคะ เขาก็คุยกันอะเหมือนคุยแบบขอบคุณมากครับพี่นู่นเด้อเด้อเด้อรปภเขาแนะนำว่าเขาชื่อต้นรปภต้นเนี่ย แต่เพื่อนมันก็เหมือนเกาะข้างหลังพี่เขาลงไปตลอดเนี่ยค่ะ จนพี่เขาก็พูดว่า คุณครับ ถ้าเกาะกันไปอย่างเงี้ย แล้วมืดด้วยเนี่ย ตกบันไดคอหักตายแน่นอนเลย
อืม
ค่อยๆเดินกันดีกว่า คุณเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวผมฉายไฟฉายนำหน้าให้อ่ะส่องหน้าให้
อืม
เพื่อนก็เลยอ๋อสบายใจ
อืม
คือไฟมันก็เห็นตลอดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่ง
อืม
ถึงทางลงชั้นหนึ่ง
อืม
แสงไฟมันนิ่งคือแสดงว่าพี่พี่ต้นพี่รปภต้นคนนั้นนะคะหยุด
ค่ะ
มันก็ทำไมพี่เขาถึงหยุดมันก็เลยย้อนหันไปมอง มันบอกว่าช็อตนั้นคือมันช็อกมาก
ค่ะ
ตรงที่ว่าพอมันหันไปมองแล้วอะค่ะมันเห็นพี่ต้นน่ะ ที่เป็นรปภคนนั้นนะคะ
ค่ะ
หยุดยืนนิ่งอยู่กับบันไดที่มันเห็นนะฮะแล้วก็มีมือขาวๆมันบอกว่ามีมือเหมือนมือขาวๆเหมือนมือมันบอกเหมือนมือแมวน้ำสีขาวมันบอก
อืม เออ
ค่อยๆมา ค่อยๆมาแตะตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกำลังจะ เหมือนกำลังจะมาบีบคอหรืออ้อมอะไรของมันไม่รู้ที่ตรงคออะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
มันก็ช็อกมากมันก็เลยแบบว่าวิ่ง วิ่งออกมาข้างนอก
ไม่คิดจะช่วยเลย
ใช่ประเด็นคือมันเร็วมาก
เขาอุตส่าห์
ใช่เขาสั่ง
ลงมาเป็นเพื่อน
ก็ พอกลับวิ่งออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ลางานเลยนะมันบอกว่าตอนนั้นมันลางานไปประมาณสามวันได้จนทีมงานแบบเป็นไรเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันบอกว่ากลับมาถึงมันเป็นไข้เลยแล้วมันก็ คือเป็นไข้จับหัวโกนบอกรู้เลยมันเป็นยังไงคือมันมันทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนข้อต่อมันเสื่อมมันแบบทุกอย่างมันนอนนิ่งอยู่กับเตียงแล้วมันก็ ไม่กินไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะมันช็อกมาก จนกระทั่งพอมันเริ่มได้สติ เขาก็แบบ กลับมาทำงานไม่เป็นไรสามวันก็เออเจ้าๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าปกติแล้วถ้าสองวันไม่มีใบรับรองแพทย์มันจะต้องแบบเป็นเรื่องอะไร
อืม
อา
อย่างงี้ใช่ไหมคะแต่นี้เขาก็โยนโยนให้เพราะรู้ว่าเจอมาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แสดงว่าทุกคนนะที่เนี่ยรู้ว่ามันมีจริง
อืม
อืม
อืม แล้วรปภ.เป็นไงล่ะตอนนี้
เขาถึงแบบโยนให้ นี่แหละค่ะ
<chuckles>
<laughs> ที่มันก็บอกว่ามันรู้สึกผิดนะพอมันกลับเข้าไปทำงานแล้วค่ะวันนั้นน่ะมันซื้อกาแฟ กับขนมคือจะไปขอบคุณพี่รปภเขานั่นแหละ
ครับ
อ่ะ
อืม
พอไปถึงป้อมยามค่ะก็ ไปเจอยามคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่พี่ต้นนะคะ
อา
มันก็เริ่มใจเสียแล้วว่าแบบ
อ้าว พี่เขาไปไหนวะ
พี่ต้นเป็นอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
อืม
บอกอ๋อผมมาหาพี่รปภต้นครับพี่พี่เขาเป็นยังไงบ้างครับพอดีว่าวันนั้นพี่เขาช่วยผมไว้เนอะ ยามทำหน้าแบบต้นไหนถามว่าต้นไหน
อืม
ต้นนี้หรือเปล่าเขาก็ไปหยิบเหมือนเป็นสมุดอัลบั้มเหมือนอัลบั้มรูปขึ้นมาค่ะแล้วก็เปิดแล้วก็มีเขียนว่า
อ่าฮะ
ชื่อรปภเหมือนเป็นทำเนียบของรปภของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นนี้หรือเปล่าครับเขาเปิดรูปไปดู
อืม
ใช่ครับพี่พี่คนนี้แหละเขาเข้าเข้ากะวันนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาพักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่คนนั้นพี่รปภคนนั้นนะเขาก็ พี่ต้นตายไปนานแล้วนะครับ
อื
อา อุ๊ย
ม
แล้ว
<chuckles> แล้วเพื่อนล่ะ?
เพื่อนออก็บอกว่า ตายไปนานนี่คือกี่วันครับ
อา
มันคิดว่าวันนั้นหรือเปล่า
อ๋อที่มีมือแมวน้ำอืม
อ่าอ่าใช่มันคิดว่าวันนั้นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยบอกว่ามึงรู้ไหมเขาตอบกลับมาว่าไง สามปี
โห
แล้วมันก็แบบว่าแล้วมึงทำไงต่อกาแฟไม่ได้กินเลยสักหยดนึง <laughs> คือมันลงคือแบบว่า
ตาค้างเลย
มือมันเหมือนแบบข้อต่อมันเสื่อมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกแล้ว
ช็อกอะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าพอเสร็จแล้วอ่ะมันเหมือนมันได้สติอ่ะพี่รปภคนนั้นเขาก็พามานั่งตรงม้าหินเนี่ยค่ะ
อ่า
ถามว่าไปเจอยังไงเขาล่ะ
แต่รอคอคนนี้เป็นคนแล้วใช่ไหม
เป็นคนแล้วเป็นคนแล้ว
โอเค
โอเค
เพราะกลางวันกลางวันมันไปกลางวันละแล้วก็ไปเจอยังไงเขาล่ะมันก็เล่าให้ฟังว่าเจออย่างงี้ปิดไฟอ๋อ
อ่า ฮะ
พี่ต้นน่ะน่าสงสารแกนะ ยังหนุ่มเลย
อืม
แกตายตอนเดินปิดไฟนี่แหละปิดมาเรื่อยๆพอมันมืดอ่ะ ทางลงบันไดอ่ะ ตกบันไดคอหักตาย
ก็คือเหมือนที่พี่ต้นอ่ะพูดตอนที่เพื่อน่
ว่าใช
ครูรอบเกาะไป
ใช่ว่าแบบเกาะเดินดีๆอย่าเกาะกันแบบนี้เดี๋ยวมันจะคอหักตายเลยที่เขาเตือน
อ
อ่
ตอนนั้นนะคะ
า
เออคือจริงเขาอะไปก่อนแล้วสามปี
า ว้าย
นั่นแหละแล้วคือประเด็นน่ะช็อตอยู่ที่ผู้หญิงคนนั้นอีกกลับมาที่ผู้หญิงคนนั้นแล้วว่า
ทำไมอ่ะ
แล้วผู้หญิง
แล้วทุกคนคนทุกคนที่นั่นทำงานกันได้ยังไง
เออ
แล้วเขาเป็นใคร
นึกออกปะฮะ ก็คือเป็นคนที่เคยเป็นพนักงานอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไม่ได้ทำโอทีหรอกก็คือกลับกลับเย็นนี่แหละ คืองานมันยังไม่เสร็จเขาก็ทำต่อให้เสร็จเป็นผู้หญิงวิศวกรเหมือนกัน
ค่ะ
ด้วยความเป็นโรคประจำตัวของแก
อ่า
คือทำทำอยู่แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็วูบหมดสติไปในห้องน้ำแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเลยจนกระทั่งเช้านะคะมันก็ไม่มีอากาศเข้าไปเลี้ยงสมองก็เลยแบบ
อืม อ่า
เสียชีวิตในห้องน้ำ
ใช่ แล้วทุกคนเขาบอกว่า เนี่ยน้องอ่ะ เจอยังน้อยนะ
อืม
ตอนที่พี่คนนี้เข้ามาใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
เจอวิ่งเข้ามาหาเลย
อ๋อ
แสดงว่าใครที่เป็นพนักงานใหม่นี่เจอทักทายหมด
วิ่งเข้า อาจจะต้องต้อนรับน้องกันสักนิดนึง
แต่แล้วเขามาเป็นเวลาประจำหลังห้าโมงเหรอคะ
เออ
พี่คนที่เจอที่แบบว่าวิ่งเข้ามาหาค่ะ อันนั้นเจอกลางวันเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าเจอประมาณบ่ายๆ
เอา
คือประเด็นเนี่ยพี่คนนั้นคือจะไปแอบแอบเล่นโทรศัพท์ในห้องน้
แล้ว อ๋อ
อ๋อ
ำแล้วเหมือนกับคนนี้เขาน่าจะรู้ก่อนก็เลยแบบ
อ
วิ่งเข้ามาชาร์จื
อืม
ม
ก่อน
โอ้ ถ้าเป็นเจ้าของนี่ดีใจเลยนะ
<laughs> ผู้ประกอบการต้องดีใจ
<chuckles> มี มีเอช อาร์ คนใหม่ที่ไม่ต้องจ้าง
เออ
ใช่แต่ว่าเนี่ยคือเขาบอกว่าก็นี่แหละเป็นวิศวกรที่แบบขยันมากคนนี้แบบ
อืม
คือ outstanding มากคือ พร้อมที่จะถูกโปรโมทแต่ว่า
อืม
ด้วยกรรมอะไรมาตัดไม่รู้อะค่ะโรคประจำตัวก็เลยแบบ
เออ
ไปเลยวัน
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X